ชุบทองใช่ไหมพอจุ่มลงไปเริ่มเป็นสีทองแล้วนะ ครับ ก็ต้องดูด้วยตาเปล่าเห็นไหม
ยังไม่ได้เอามา
อ้าวซวยไป
ชุบชุบเสร็จแล้วนะฮะนี่ชุบเสร็จแล้ว
เดี๋ยววันไหนก็ได้ไม่นั่นก็เปิดเลยนะชุบอย่างเงี้ยเอาเคยทำมา
สวัสดีครับคลิปนี้จะพาทุกคนมาชมวิธีการ
อย่างนี้ละเอียด เนี่ยที่เครื่องเราเอาไว้
ชุบนิกเกิลนะครับ นี่ฮะ
เงายังชุบทองได้ยัง
ที่เราเห็นอยู่เป็นอ่างชุบนิกเกิลนะครับ
ฮะ
ได้อยู่
ได้อยู่จะได้ขึ้น
นี่
อ่างนี้เป็นอ่างชุบนิกเกิลเงา
เออ
ตอนนี้ งานที่เราชุบก็นี่ครับ เป็นนิกเกิลเงา
เอาไปล้างน้ำแล้วมาแกะ
เนี่ยนี่คือไปล้างน้ำเปล่าฮะเขาจะ
ทอง
ในการชุบทองหรือว่า ชุบโครเมียมนะครับจะเริ่มต้น ก็คือ เนี่ยฮะ ได้ชิ้นงานมาแต่ตัวนี้อ้าว ไม่มีงานเหรอพี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ไว้ ตัวนี้ไว้แผ่นทดลอง
อ๋อแต่ทดลองใช่ไหมอ๋อตัวล่อเนี่ย ตัวนี้จะเป็นอ่างชุบนิกเกิลครับจะมีค่าเป็นกรดนะครับ กรดอ่อนๆละครับเนี่ย อ่างนี้ก็อยู่ประมาณเกือบ กี่ปีแล้วพี่อ่างเนี้ย
ห้าปี
สิบห้าปี สิบห้าปี
กว่าด้วย
กว่าสิบห้าปีสิบหกปีครับเนี่ย
นี่ออกตรงนี้ตีเนี่ย
ในการจะชุบโครเมียมหรือว่าชุบทองนะครับเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการชุบนิกเกิลก่อนครับ
เฮ้ยของนายไหนจำได้ไหม
ครับนะครับ
ได้นะ
จะพาทุกคนมาดูวิธีการชุบทองด้วยนะครับ
ตัวนี้จะเป็น
แล้วนี่ของนายกุย
เนี่ย
เนื้อทองเดี๋ยวต้องดูว่ามันติดยังไงก่อนนะ
ของนายพลกุย
นี่จะเป็นวิธีการชุบทองฮะนี่นี่จะเป็นอ่างน้ำยาทองนะครับเนี่ย นี่เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยฮะเห็นไหมฮะจากที่เป็น เป็นแบบนี้เป็นสีเงาเงาแบบนี้ สีเงาขาวใช่ไหมพอจุ่มตรงเนี้ย จะเป็นสีทองขึ้นมาแต่นี้จะเป็นน้ำยาทอง
ตัวนี้จะเป็นไม่รู้ว่าสีมันเท่าไหร่นะ
กี่เปอร์เซ็นต์พี่ พี่เจี๊ยบ
เดาไม่ได้
อันนี้เราเราผสมกี่ทองกี่เปอร์เซ็นต์
ฮะหกสิบแปดเป็นทองที่ขายตามท้องตลาดอยู่แล้ว
อ๋อทองหกสิบแปดใช่ไหม
อ่า
เนี่ยคือเราก็น้ำยาเราไม่เยอะครับเพราะว่า
เฮ้ยหัวขาดใครไอ้เล็ก
นะ
จ๋า
ดูเดสีเป็นไง
ครับ
สวยค่ะ
สวย
นี่คือสีทองนะเนี่ย
อ่าโอเค จบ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 
เดี๋ยวก็จะมาจุ่มที่น้ำกัน
จบจบจบทีนี้
นายเลยลูก
เอา
เอาไหนเอาไหนชี้นะชี้นะ
อันไหนก็ได้ได้หมดอะ
เห็นไหมเนี่ยสังเกต
เอาในพลกุยก่อนในพลกุย
อันไหนของนายวะเฮ้ยทำไมสีอะไรใครมันร่อนขนาดนี้วันนี้
อะไรครับนี่ฮะเนี่ย
ในพลกุย
ก็ถึงก็ถึงบอกไงสีมันยังไม่หมดเลย
นี่ครับ
เฮ้ยทำไมสีมันออกขนาดนี้
อันนี้ของซันกุย
ปกติปกติมันต้องเป็นแบบนี้เนี่ย
ใช่
เออ
เดี๋ยวต้องมานั่งลงให้ใหม่งามมานะ
เออ
นี่ครับที่นี่เราชุบนิกเกิลมาก็จะเป็นเงาแบบนี้อ่าเห็นไหม
เฮ้ยโอ้โห ดูดิ
เอ๊ะเลย
อ่าหนูเตอะหนูทักนะแล้ว
อันนี้ก็คือการเคลือบผิวโลหะด้วยไฟฟ้านี่คือการชุบทองอ่า อันนี้น้องหม่อนกำลังชุบทองใช่ไหมพอจุ่มลงไปเริ่มเป็นสีทองแล้วนะครับ ก็ต้องดูด้วยตาเปล่าเห็นไหมเนี่ย นะครับสวยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ น้ำเปล่าใช่ไหมเอออ๋อ
น้ำเก่าค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เปล่าตัวนั้นก็จะเป็นถังอ่าอันนี้ก็คือชุบรองพื้นชุบทองรองพื้นอันนั้นก็คือ
เป็นน้ำเปล่า
ชุบอีกทีให้มันเงาขึ้น
ถ่ายน้ำนี่ใหม่เลยน้ำที่หนึ่งกดไปได้เหรอของพอ
นะครับ
พอทั้งคู่แต่เหรียญนี้มันปลอมแต่เหรียญนี้เหรียญจริงวปอทุกเลย
อันนี้คือชุบชุบเสร็จแล้วใช่ไหม นี่คือชุบเสร็จแล้ว
มีฟองด้วย
เหรียญปลอม เนี่ยเขาเน้นเหรียญเนี่ยปวอ
นี่คือชุบรองพื้นนะครับ
เดี๋ยวพอชุดสวยมากันเยอะแยะเลย
นี่ขนาดรองพื้นเรานะรองพื้นเนี่ยเนี่ยข้างนอกยังชุบไม่ได้เท่าสีนี้เลยนะเว้ย
เห็นไหมเนี่ยคือรองพื้นนะครับเนี่ยสวยมากครับ แล้วก็จะผสม
กูบอกให้นะรองพื้นนะยังไม่เท่าสีนี้เลยนะข้างนอกอ่ะ
เราจะจุ่ม จุ่มตรงนั้นแป๊บหนึ่งเพราะว่าเรามันจะไม่ได้เปลืองน้ำยาทองมากครับ
ดูดิสีโอเคไหมอ่ะโอเค ปาก
ยอดเลยครับเนี่ยสวยมากครับเดี๋ยวดูอันชิ้นต่อไปนะนี่เป็นเข็ม โอเคครับ นี่รองพื้นก่อน เป็นเป็นน้ำยาทองเก่าก็ของของเราก็ รองพื้นก็สวยอ่ะกว่าข้างนอกแล้วกันนะ เห็นไหมแป๊บเดียวก็เป็นสีแล้วฮะ ก็
หลังเนี่ยหลังเนี่ยติดทั้งตัวเลยไว้หลังไม่ดีแล้วเดี๋ยวจะลงสีกันยังไงวะเนี่ย
เห็นเห็นเป็นน้ำยา
เออโอเคพอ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 
เห็นเป็นน้ำยาทองอย่างนี้กินไม่ได้นะครับมีส่วนผสมของไซยาไนด์นะครับ โพแทสเซียมไซยาไนด์กี่เปอร์เซ็นต์พี่ในนี้ ผสม เป็นกรัม
เยอะทีเดียวละอย่าได้บอกเลยบอกมากกว่าที่แอมมันให้กินอีก
เยอะเลยใช่ไหม เยอะเยอะกว่าที่เขา นั่นใช่ไหม
เยอะกว่า
เยอะกว่าฮะที่นี่คือ
เต็มเต็ม
นี่คือเต็มเต็มอ่ะ
เต็มเต็ม
เต็มกระปีแล้ว
อ่า
โพแทสเซียมไซยาไนด์ฮะส่วนผสมของเขา
สวยป่ะหมอน
เออย่านนี้สวยไหม
นะฮะ นะ
เออพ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 อเดี๋ยวเพื่อมีอีก
นี่ฮะ
เอาหมอนไปเลยลูก
เฮ้ยจะชุบอะไรเนี่ย
รวมกันเลย
เอ็งจะชุบอะไรของเอ็งเอ็งบอกมันมีลูกอะไรชุบ
หนูอ่ะหนูมันพูดอ่ะ
โอเคครับ
มันอยู่บ้านแล้วไม่ได้เอามา
อ้าวสวยไป
ชุบชุบเสร็จแล้วนะฮะนี่ชุบเสร็จแล้ว
เดี๋ยววันไหนก็ได้ไม่งั้นก็เปิดแล้วก็ชุบอย่างเงี้ยอ้าวเทไปล้างน้
โอเค
หมอน
ำล้างน้ำหนึ่งกด
เหรียญที่มันคู่กันน่ะหนูไม่ต้องแกะออกนะลูกนะของผอกุยเขาเดี๋ยวมันจะรวมกัน
ล้างน้ำหนึ่งกด
หนึ่งหนึ่งเส้นมีสองอันน่ะหนูไม่ต้องแกะหนูโยนไปทั้งเส้นเลย
ไม่เป็นไร
นี่เป็นน้ำยาทองนะครับที่ผสมฮะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวสีน้ำเงินนะ
นี่ก็จะเป็นแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นล่อนะตัวนี้เขาเรียกแผ่นล่อ
สีน้ำเงินเนี่ย เดี๋ยวกูโยนให้ทั้งสีนะ
เนี่ยแผ่นล่อ
เองเอาตัวนี้เก็บนะแล้วเอาตัวนี้เข้าที่เดิมนะ
มีก็จะเป็นไฟ
นะ
ดี ซี นะครับเนี่ยไฟ ดี ซี อ่ะ แผ่นล่อเป็นขั้วอะไรไปเล็ก
ไอ แผ่นรอบเป็นลบ
ลบใช่ไหมอันนี้เป็นบวก
งานเป็นบวก
อ๋อ เนี่ยดูคร่าวๆก่อนนะ ในนี้สารเคมีเท่านั้นนะครับ สารเคมีหมดเลย อันนี้เมื่อกี้ตัวนี้ทางนิกเกิลใช่ไหมนิกเกิลอันนี้เป็นโครเมียมนะโครเมียมโครเมียมดังเนี้ย อันนี้จะเป็นทองแดง ล้างไขมัน อันนี้เป็นกรดฮะเนี่ยคือสารเคมีทั้งนั้นเลย ไม่เอา ให้ดูคร่าวๆก่อนเผื่อครั้งหน้า ผมจะได้ลงให้เพื่อนเพื่อนได้ดูอีกว่าเริ่มต้นยังไงครับ นี่ก็จะเป็นอ่างขัดนะครับขัดชิ้นงาน นะ นี่เราก็จะไปขัดเสร็จแล้วก็ไปพ่นเคลือบเงาครับพ่นแลกเกอร์ ขัดด้วยกระดาษทรายฮะกระดาษทรายเนี่ยแต่ต้องขัดด้วยน้ำขัดกับน้ำไม่ใช่ขัดด้วยน้ำ
ขัดด้วยมือครับ
อืม ที่นี่สารเคมีหมดเลย อันนี้เป็นแผ่นงานที่ เขาตีแปรงด้วยลูกแปรงหางม้ามา ล้างน้ำมันเสร็จก็เป็นแผ่นทองเหลืองนะงานทองเหลือง เดี๋ยวพาดูอันนี้เป็น งานที่ เคลือบเงาด้วยแลกเกอร์เป็นอ่า พอชุบเสร็จแล้วก็เนี่ย
นะต้องไปตู้ไว้
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ยังดูเนี่ยยังดูเขาขัดเงายังดูครูขัดนะ เนี่ย เงาต่างกันเลย
ดูมือกันอยู
เจอ่เลย แล้วขัดเป็นครูขัด
สวยไหมครับ
นี่ของครู
อันนี้ชุบเสร็จเรียบร้อย มันจะเป็นเข็มกับเข็มขัดนะที่เป็นงานทองเหลือง
ไอ้
งานโลหะ
แกะไปเลย
หน้าผมนะ